ก็ จะมาเล่นเกม Prop Hunt ในโทรศัพท์นะครับ หาอะไรมาคลายเครียดหน่อย โอเคนะครับ ลองเล่นเพิ่งโหลดมาโอเค เอเชียอยู่แล้วครับเซิร์ฟเวอร์เอเชียแน่นอน เราเป็นคนเอเชีย อยากเจอพวกจีนเกาหลีนะครับจะตบมัน ยังมีคนเล่นอีกไหมเนี่ยเอเชียเนี่ย ด่านแล้วเนี่ยลอง ถ้าไปด่านกว้างผมไม่เล่นนะครับด่านกว้างออก เนี่ยกว้างกว้างเล่นสี่คนจะเล่นไปทำไม ไปเสียเนี่ยโอ้โหเต็ม <laughs> นี่ก็เหมือนในคอมเลยนะครับ เหมือนในคอมทุกอย่าง <laughs> มันโคตรโง่เลย หรือจะยิงผมถูกไหม <laughs> มาเล่นในโทรศัพท์เรา <laughs> มันก็แบบผ่านหน้าจอยากครับนี่ก็คือวิธีการเล่น คนตีนนะครับ ผมใส่มาเล่นหน้าจอเล็ก <laughs> มันเขาบอกว่าไอ้เหี้ยไม่เอาแล้ว <laughs> ดูมัน <laughs> อย่างนี้น่าจะเกาหลีไม่ก็อินโดนะครับ คนเกาหลีกับอินโด หลอกง่ายสุดเลย มันกดค้าง ถอยก่อน นี่หยอกมันหน่อยหยอกมันหน่อย <laughs> ดืด โอ้โห <laughs> เป็นโคตรหลอนเลย ตีหนึ่งแล้วนะครับ พรุ่งนี้ไปเรียนด้วยไม่อยากไปเรียนเลย ปวดหัว ฟิสิกส์ เอามันหายไปไหนเนี่ย กูเน็ตหลุดปะเนี่ย อ้าวแอบอยู่ <laughs> ไม่หลับไม่นอน โอ้ เมาไว้เนี่ย ปกติถ้าเล่นในคอมมันจะหันหน้าจอง่ายครับสายพิวนี่ไม่ได้แดก อันนี้ในโทรศัพท์สายพิวอีกเรื่องนึง <laughs> สายพิวนี่แพ้จำนวนนะครับในโทรศัพท์โอ้โหสุดยอดมาก ถ้าได้ยินเสียงอะไรโบบ้างมันสงสัยนะฝนตกแถวบ้าน <laughs> คนเล่นกี่คนเนี่ยเล่นแค่สองคน <laughs> แล้วมันหาใคร <laughs> มันหาใครนะ กูอยู่ข้างหลัง <laughs> อ๋อโหให้มันเห็นหน่อย อ๋อ มันก็หล่อนนะ อ๋อ หน้าจอมันหันยาก ด่าหน่อยครับยุยุ พิมพ์ไทยได้นะครับเกมนี้ Prop Hunt Portable ยิงโดนไว้หนู ยิงโดนไว้หนู ถ้าเป็นผมกดยิงค้างไงนะ แบบเล็งเลยอะ โดนอย่างอื่นก็ใช่ไหมโดนสายนี้ได้ แล้วเขาว่ายิง มันต้องยิงนั่นไงเห็นนะไม่เหลือ ชื่อเฟยเฟย แต่คนจีนครับเนี่ย อย่างนี้ โหเจอคนไทยนี่แม่งเล่นอย่างโหด จริง ค้างตามระเบียบนะครับ คราวนี้เราจะได้เป็นอะไรเนี่ย ออกดีกว่านะ ด่ามันกว้างเกิน เราไปเล่นเซิร์ฟยุโรปดีกว่า ยุโรปสุดยอดมาก เหมือนทุกเกมมีโฆษณานะครับ ผมไม่รู้มันจะแหลกอะไรไหมเนี่ย ถ่าย โอ้ยผู้เล่น210คนสุดยอด อยากเล่นด่านเล็กๆ ด่านเล็กๆ โหคนเล่นเยอะเยอะ นี่ น่าจะคนน้อย เอ้ยน่าจะห้องเล็กนะครับเพราะคนน้อย Hunter win ทำไมอ่ะ อ้าวออกหมดเลย ออกหมดแล้วเหรอเนี่ย จะมีห้องไหนให้เราเล่นบ้างนะ ผมก็อยากเปิดเพลงอะไรอย่างนี้นะครับกลัวรำคาญโทรศัพท์ไม่ค่อยดีครับ Prop Hunt Portable เป็นอะไรที่เจ๋งมาก ไกลขัน กูเล่นไม่ไปเรียนแม่งเลยมั้ง No select joy game คือหนังสูง นี่เป็นกล่อง นี่นะครับถ้า GingameTV ประเทศไทยเนี่ยหน้าจอมันเวลาดูทัวร์นาเมนต์มันเป็นอย่างนี้จะดีมากนะ อะไรหน้าจอทัวร์นาเมนต์ให้ดูทีละตัวทีละตัวแย่มาก ผมเหมือนเดิมนะครับสายวิ่ง แต่คุยในจะพวกอังกฤษนะ อังกฤษ ชัวร์ ดูแล้วมันเป็นมวยนะเห็นไหมมันยิงแล้วมันลากตาม ชิบหายแล้วครับ ทำไมมันหาแค่หนึ่งคน Prop hunt ในเกมนี้นี่คือถ้าป๊อปตายมันก็จะกลายไปเป็นคนนะครับ <laughs> เสียวูเสียวู เรียบร้อย มันจริงเหรอ ครับอยู่ตรงนี้อ่ะ ไป ไอ้พวกกาก เนี้ยฝรั่งอย่างเงี้ยลูกตุ๊ด ออกหมดเลยกูมานี่ออกหมดเลย ลองเป็นแค่นี้แล้วกันนะครับ สั้นๆ โอเคนะครับ ครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ